ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by แอนโทนีสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ อะไรยังไงสื่อที่อินโดนีเซียตีข่าวว่าจู๊ด ซุนทรัพย์เบลผู้มีเป้าหมายที่จะพลิกสถานการณ์ให้กับทางทีมชาติไทยนะเรียกว่างานนี้รายงานข่าวจากทางด้านของ ซัวร่า ดอท คอม สื่อของอินโดระบุเลยนะว่าจู๊ด ซุนทรัพย์เบล อดีตดาวยิงอะคาเดมี่ของเชลซีเลือกที่จะเล่นให้กับทางด้านของทีมชาติไทยด้วยความภาคภูมิใจในสายเลือดไทยผ่านทางเชื้อสายแม่ของเขาซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตัดสินใจทิ้งอังกฤษมาเล่นให้กับทีมชาติไทยในครั้งนี้สื่อดังกล่าวยังชี้บอกว่าเบลนั้นมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่เพื่อช่วยทีมชาติไทยให้ประสบความสำเร็จในระดับสากลหลังต้องพลาดเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสามที่ผ่านมาโดยหนึ่งในเป้าหมายใหญ่ของเขาก็คือการพาทีมไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้ครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ไทยการตัดสินใจของเบลนั้นไม่ได้มาแบบง่ายๆเขาให้คะแนนความสำคัญกับเชื้อสายของไทยและของครอบครัวพร้อมแสดงเจตจำนงชัดเจนว่าต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างอนาคตให้กับทีมชาติไทยสื่ออินโดยังระบุอีกด้วยนะว่ากระบวนการทำให้เขาเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยอยู่ภายใต้การดูแลของสมาคมฟุตบอลไทยอย่างจริงจังและเบลเองนั้นก็ตอบแทนความเชื่อใจนั้นด้วยการทำงานอย่างหนักในสนามเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกับช้างศึก โดยความที่ความสามารถและก็วิสัยทัศน์ของเบลสื่ออินโดมองว่าเขาเองนั้นอาจจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของทีมชาติไทยในครั้งนี้ก็เป็นได้ไม่เพียงแต่ว่าศักยภาพในแดนหน้าเท่านั้นแต่ว่าในแง่ของแรงบันดาลใจและก็มาตรฐานการเล่นซึ่งอาจจะช่วยให้ทัพช้างศึกนั้นขยับเข้าสู่การแข่งขันระดับโลกได้อนาคตอันใกล้นี้ทั้งนี้จูดเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีแข้งอะคาเดมี่ของเชลซีท็อตแนมฮอตสเปอร์ ทีมดังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ยืนยันศักยภาพได้อย่างสุดทึ่งกับการลงสนามกับทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาทีในสนามยิงประตูแรกให้กับทีมชาติไทยในครั้งนี้ได้ทันทีก่อนจะเหมาคนเดียวสองประตูในเกมที่ชนะศรีลังกาไปถึง สี่ต่อศูนย์ ในครั้งนี้นะก็เป็นว่างานนี้ทางฝั่งทางด้านของฝั่งสื่อทางอินโดนีเซียก็ตีข่าวดังคึกโครมเลยนะฮะว่าการที่ทีมชาติไทยได้จูดเบลเนี่ยก็มีอันดับที่ทำให้ไทยนั้นต้องขึ้นสูงอีกครั้งอย่างแน่นอน ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทางด้านของแอนโทนีฮัสสันกันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งออสเตรเลียสุดช็อกโดนทีมชาติไทยบุกอัดคาบ้านนัดสองเตรียมแก้มือนะโดยกันนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีสร้างผลงานสุดเซอร์ไพรส์ด้วยการบุกอัดเอาชนะทีมชาติออสเตรเลีย ยู สิบเจ็ด ปีไป สองต่อศูนย์ ในการแข่งขันศึกฟุตบอลอาเซียนออสเตรเลียฟุตบอลวีคที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน ณ นครซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย เกมเริ่มต้นทั้งสองทีมพยายามครองเกมบุกกันอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่ทีมชาติไทยจะขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ในช่วงนาทีที่ สิบสอง จากนั้นนาทีที่ สี่สิบห้า ก่อนจะจบครึ่งแรก ทีมชาติไทยทำประตูเพิ่มเป็น สองต่อศูนย์ จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นำห่างเจ้าถิ่น ครึ่งหลังทั้งสองทีมยังคงแลกหมัดกันอย่างดุเดือด ทีมชาติไทยยังคงครองเกมและก็มีโอกาสในการลุ้นประตู แต่สุดท้ายแล้วทั้งสองทีมไม่สามารถทำประตูเพิ่มเติมได้ ทีมชาติไทยบุกอัดทีมชาติออสเตรเลียคาบ้านไป สองต่อศูนย์ ซึ่งทัพชบาแก้ว ยู สิบเจ็ด ปี ใช้ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นการทดสอบทีม และก็เสริมสร้างประสบการณ์ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะบู๊สู้ศึก เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ปี Women ASEAN Cup China สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้ายในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ประเทศจีน สำหรับนัดที่สอง ทีมชาติออสเตรเลียนั้นจะพบกับทีมชาติไทยกันอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ณ สนาม โพลิเทคสเตเดียม ประเทศออสเตรเลียนะ ก็เป็นว่างานนี้ถือว่าไทยชุด ยู สิบเจ็ด ปีของเรานะฮะ ไม่ธรรมดาจริง เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งในเกมวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน เวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยของเรากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้บอกได้เลยนะห้ามพลาดเด็ดขาดไม่งั้นคะแนนอันดับโลกลดลงหากทีมชาติไทยพ่ายเติร์กเมนิสถานโดยทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับผมภายใต้การนำทัพของแอนโทนีฮัสสันปิดฉากปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยผลงานยอดเยี่ยมหลังฟีฟ่าหรือว่าสหพันธ์ฟุตบอลฟีฟ่าประกาศอันดับโลกฟีฟ่าแรงกิ้งโลกนะฮะล่าสุดในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า โดยทีมชาติไทยนั้นขยับขึ้นหนึ่งอันดับมาอยู่ที่อันดับที่ เก้าสิบห้า ของโลกถือเป็นอันดับที่เรียกว่าดีที่สุดในรอบ เจ็ด ปีนับตั้งแต่ปี สองพันแปด ที่ไทยเคยทำได้ถึงอันดับที่ เก้าสิบสาม ซึ่งแรงกิ้งในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทีมชาติไทยเก็บชัยชนะ สอง นัดสำคัญเหนือสิงคโปร์และก็ศรีลังกาทำให้คะแนนสะสมเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดจุดเก้าศูนย์ คะแนนส่งผลให้คะแนนรวมแล้วขยับไปอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้าจุดสามหก เป็น หนึ่งพัน สองร้อยสี่สิบสามจุดสองเจ็ด คะแนน พร้อมรักษาอันดับที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ของโลก เป็นปีที่สองติดต่อกัน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทีมไทยเคยจบปีด้วยอันดับที่มากกว่า หนึ่งร้อย ติดต่อกันยาวนานมากถึง สิบแปด ปี ระหว่างปี สองพันห้า ถึง สองพันยี่สิบสาม ในระดับทวีปเอเชีย ทีมชาติไทยยังคงรั้งอันดับที่ สิบห้า และก็ทำคะแนนไล่จี้ทีมอันดับที่ สิบสี่ ของเอเชีย เหลือเพียงแค่ ห้าจุดเจ็ดเก้า คะแนนเท่านั้น เพิ่มโอกาสในการขยับอันดับให้สูงขึ้นในการแข่งขันในครั้งต่อไปในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมสำคัญใน ฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเจ็ด นั้น ทีมชาติไทยมีคิวตัดสินแชมป์กลุ่มศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกับเติร์กเมนิสถาน ซึ่งผลการแข่งขันมีผลต่อแรงกิ้งอย่างชัดเจน โดยหากว่าแอนโทนีฮัสสันพาทีมชาติไทยพ่ายเติร์กเมนิสถานจะส่งผลเสียอย่างหนัก นอกจากจะพลาดตั๋วไปลุยเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียแล้ว ยังส่งผลให้อันดับโลกของทีมชาติไทยร่วงอย่างหนัก โดยคะแนนจะติดลบมากถึง ลบ สิบหกจุดหนึ่งสาม คะแนน ซึ่งจะส่งผลให้ทีมชาติไทยนั้นหลุดอันดับท็อป หนึ่งร้อย ของโลก มีสิทธิ์หล่นลงไปอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสอง ของโลกในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมในการคำนวณนะฮะ ซึ่งก็บอกได้เลยนะว่าถ้าขึ้นอันดับเนี่ยอาจจะมีบวกลบนิดหน่อย แต่ถ้าติดลบนะฮะลงลูดกราวอย่างแน่นอนตามที่คำนวณเอาไว้ เพราะฉะนั้นไทยจงอย่าได้ประมาทและอย่าแพ้เด็ดขาดนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทีมชาติไทยสรุปผลงานหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์พฤศจิกายน โดยงานนี้แอนโทนีฮัสสันกุนซือทีมชาติไทยร่วมประชุมสรุปผลงานร่วมกับสมาคม หลังเสร็จสิ้นภารกิจอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์และก็คัดเอเชียนคัพนัดที่ห้า โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจัดประชุมสรุปผลงานอาคาร เอฟ เอ Thailand ในวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่เสร็จสิ้นภารกิจอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์และทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดที่ห้า โดยการประชุมในครั้งนี้นำทัพมาโดย ดร.ชาญวิทย์ผลชีวิน อุปนายกสมาคม พร้อมกับด้วย เอกพลพลนาวี เลขาธิการสมาคม และก็แอนโทนีฮัสสัน หัวหน้าผู้ฝึกสอน รวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชและก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิค โดยได้มีการสรุปผลเกมการแข่งขันในช่วงอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ชนะสิงคโปร์ไป สามต่อสอง และทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดที่ห้า เอาชนะศรีลังกาไปถึง สี่ต่อศูนย์ นอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้หารือกันแผนงานเก็บตัวช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคม เพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกรุ๊ปดี นัดที่ หก ที่จะเปิดบ้านพบกับเติร์กเมนิสถานสำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่จะมีโปรแกรมเก็บตัวอีกครั้งช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคมโดยจะทำศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกรุ๊ปดีนัดที่ หก พบกับเติร์กเมนิสถานวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมโดยจะมีการแจ้งรายละเอียดเรื่องของสถานที่และก็เวลาในการแข่งขันให้ทราบกันอีกครั้งในภายหลังในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้บรรลุเป้าหมายไปแล้วหนึ่งอย่างนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวปีหน้ามาวางแผนกันต่อว่าจะเอายังไงกันดีก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยนะและนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Anthony Style ประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ